ตอนนี้นะคะเรามาถึง เอ่อสถานีบางซื่อกรุงเทพอภิวัตรแล้ว
สถานี อย่าเวลาสี่นาฬิกา
วันนี้ เราจะเดินทางไปหาดใหญ่นะคะ ด้วยขบวนที่ สามสิบเอ็ด เวลา สี่โมง เท่าไหร่วะห้าสิบ
ห้าสิบ
เพื่อนๆทำอะไร
มองหน้า ทำทุกอย่างให้เหมือนบ้าน
ประชาสัมพันธ์ก่อน
ใช่ไปถามตั๋วไปปาดังเบซาร์นะครับ
นะคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ก็เราได้เป็นเที่ยวแปดโมงห้าสิบห้า
พูดใหม่ อืม
นี่ ไปซื้อได้เลยที่เคาน์เตอร์
ราคาเท่าไหร่คะ
แล้วก็ คนละห้าสิบบาท แล้วก็ใช้บัตรประชาชนด้วย ก็บอกเขาได้เลยว่าไปบัดังเบซา อืม
นี่
อุ๊ย
นั่นเลย ตรงนั้นเลย
นั่นเลย
อ๋อออกไทย วันนี้เป็นตอม เข้ามาเลเซีย
อันนี้เรากำลังจะไปซื้อตั๋ว